คือแฟนเขาจะมีขนาดเล็กอะค่ะ แล้ว
ค่ะ
พอมีอะไรกันเขาจะเสร็จไวมาก แล้วก็เขาจะเสร็จไปก่อนนะคะ แล้วเราจะไม่เสร็จตลอดเลยอะค่ะ
แล้วถามหน่อยนะครับว่าเล็กนี่ประมาณสักกี่นิ้วครับ
เล็กมากอะค่ะ
ประมาณสักนิ้วโป้งได้ไหมครับ
โตกว่าสักนิดนึงของนิ้วโป้งผู้
โตกว่านิ้วโป้งหน่อยนึง
อืม
หญิงอะค่ะ
อ๋อนิ้วโป้งผู้หญิง
อ๋อนิ้วโป้งผู้หญิงค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าเล็กเกินไปไหมคุณหมอครับ
ตามทฤษฎีเนี่ย
ค่ะ
อืม
ขนาดเนี่ยสำคัญเหมือนกันแต่
อ๋อ
อืม
สำคัญไม่มากเท่ากับเทคนิค
ครับ ครับ
ค่ะ
ลีลารักถามว่าขนาดเป็นปัญหาไหมถ้าเล็กจิ๋วมากเกินก็เป็นปัญหาแต่ส่วน
ค่ะ
อืม
ใหญ่เนี่ยชายไทยก็จะมีขนาดย่อมย่อมถามว่ามาตรฐานหรือเล็กเกินไปในเรื่องของเซ็กส์หรือเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับความพอใจ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่คุณผู้หญิงบ่นว่าเล็กนี้ก็เล็กเพราะว่าเขาไม่พอใจ
ครับ
ค่ะ
นะถ้าสูงมีความสุขความพอใจขนาดเล็กก็อาจจะดูใหญ่ขึ้นมาได้
อืม
นะคะ
อืม
อันหนึ่งก็คือถ้าฝ่ายหญิงน้ำหล่อลื่นมากเกิน
ครับ
ก็จะทำให้ดูเล็กลงไปอีกเพราะมันลื่นมากฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องมาจับเข่าคุยกันนะคะหนึ่งลมเล้าน้อยลงสองมีเทคนิคการสอดใส่สอดใส่อย่างไรที่จะทำให้ดูโตขึ้นก็คือท่ามิชชันนารีนั่นเอง
ครับผม
ค่ะ
นะคะเพราะฝ่ายชายสอดใส่ได้เยอะก็คือท่าธรรมดาฝ่ายชายอยู่บนฝ่ายหญิงอยู่ล่างนะคะอันที่สามก็คือฝ่ายชายต้องมีเทคนิค
ครับผม
ค่ะ
อืม
นะคะในการลดการหลั่งช้า
อืม
เทคนิคที่ว่าก็คือกลั้นนะคะมีเพศสัมพันธ์ไปสักช่วงหยุดนะคะ
อืม
ครับ
บีบ
ค่ะ
นะ squeeze เทคนิคก็คือบีบไว้
บีบยังไงครับ
บีบนี่แล้วแต่บีบปลายก็ได้บีบโคนก็ได้
ครับผม
สามารถกลั้นได้เหมือนกัน
อืม เห็นว่าเป็นวิธีการบริหารเพิ่มความอึดด้วยนะคะวิธีนี้
ค่ะเพราะบีบนี่พอพอเราบีบก็จะรู้สึกเจ็บนิดหน่อย
ครับผม
ค่ะ
ก็จะหยุดไป
ครับ
อืม
นะคะบางคนก็ใช้ถุงยางอนามัยใส่สองชั้นไปเลย
ครับ
ค่ะ
เพื่อลดการเสียดสีนะทำให้มันขนาดโตขึ้นด้วย
อืม
อืม
อ๋อ
สามชั้นสี่ชั้นไปเลย
ค่ะ
โอ้
ใส่ยาชาร่วมด้วย
อื
อืม
นะคะ
ม
หลังจากที่ทำทำแบบที่ว่านั้นและถ้าฝ่ายหญิงพอใจแล้วก็ค่อยมีการหลั่งออกมาอันนี้ก็คือมีเทคนิคต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยจริงๆแล้วการที่ฝ่ายชายหลั่งเร็วนี่ต้องกลับไปหาต้นเหตุนะคะหนึ่งเรื่องความเครียดทางกายทางใจสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะการสูบบุหรี่การดื่มสุรา
ครับ อืม
ค่ะ
คนตื่นเต้นง่าย
อืม
นะคะคนไม่ออกกำลังกายเลยฝ่ายชายต้องหัดขมิบฝ่ายหญิงก็ต้องหัดเพื่อให้ตัวเองถึงจุดสุดยอดเร็วขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
นะคะและสุดท้ายแก้อะไรไม่ได้เลยทำอะไรก็ไม่สำเร็จฝ่ายหญิงต้องช่วยตัวเอง
อืม ครับ อ๋อไม่ใช่
นะคะ
อืม
เปลี่ยนแฟนใช่ไหมครับ
อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ฝ่ายหญิงสามารถช่วยตัวเองให้ถึงจุดสุดยอดได้ด้วยฝีมือตัวเองหรือว่าใช้เซ็กซ์ทอยช่วย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะก็จะมีหลายวิธี
มีหลายเทคนิคแต่ว่าเบื้องต้นคุณหมอแนะนำเลยว่าต้องจับเข่าคุยกันกับแฟนก่อนด้วยความ
อืม
ใช่ใช่
เข้าใจ
คุณหมอคะแล้วถ้าเราบอกเขาแบบนี้เขาจะไม่ว่าเราแบบเป็นคนไม่รู้จักพออะไรแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่ค่ะ การที่จะพูดก็ต้องพูดบวกก่อนนะคะบอกว่าโอ้เรามีความสุขมากนะคะอยู่กับคุณเนี่ยคุณดูแลอย่างดีมีความสุขแต่ว่าถ้าจะมีอะไรเพิ่มเติมนิดๆก็จะทำให้ชีวิตเรารักเราสมบูรณ์มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะจะไม่ต้องไปพูดว่า
ครับ
ค่ะ
คุณหลั่งเร็วคุณจิ๊ดเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องพูดตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
เราอาจจะ หาของมาให้เลยนะคะหรือว่าอาจจะพูดเทคนิคที่
ครับผม
ค่ะ
ทำให้ฝ่ายหญิงถึงจุดสุดยอดเร็วขึ้นนะคะ
ครับ
ตรงนี้ผู้หญิงนะอายมากเรื่องเหล่านี้นะคะ ซื้อหนังสือไม่อ่านเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
หนังสือเล่มนี้ดีมากลองลองอ่านดูนะคะหรือถ้าเขาไม่ชอบอ่านคุณก็ไฮไลท์ตรงที่จะให้เขาอ่านดูสักสองหน้านะคะ
อืม ค่ะ
ไฮไลท์ให้ดู
คุณเอต้องลองพูดนะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณเอค่ะ
ครับ สำคัญมากถ้าเกิดคุณผู้หญิงเนี่ยอยากให้หนุ่มๆทั้งหลายเข้าใจนะครับ
ค่ะ
พูดไปตรงๆเลยนะครับแต่ว่าขอให้มาในเชิงที่เป็นแง่บวก
อ๋อ ค่ะ
เราพอรับได้ครับนะฮะแล้วเราก็จะเข้าใจด้วยบางทีจะอ้อมไปนู้นอ้อมไปทางนี้นะครับโอ้ยตรงๆกันได้
<chuckles> ค่ะ ใช่ เพราะสุดท้ายก็เป็นความสุขของทั้งคู่นั่นเองค่ะ
ครับผม